เด้อ เต้าหู้นมสด อุ้ย นี่ อื้อหือ <laughs> นี่เต้าหู้ก็ต้องใช้ทัพพีกิน เพราะหมอว่ากินได้สองทัพพี นี่นะ อื้อหือ ยากชิบหาย จะไปหาเฮ็ดเด้อ อย่าหาทำ อือฮึ พี่ทำไมไม่ใช้ช้อนกิน ไม่ได้ เป็นเบาหวานหมอให้ใช้ทัพพี เขาให้ตวง อื้อหือ ปากก็ห้อย แฟนด่าบ่อย ปากก็ห้อยแต่ทำไมกินเหอะ กินเลอะ กินเลอะแล้วมันได้ฟิลครับ อือฮึ สำหรับใครที่เป็นเบาหวาน มื้อเย็น มันจะเป็นมื้อที่สะสมแป้งเยอะมาก อืม อือฮึ ก็ต้องระวังนะ ใครเป็นเบาหวาน ครับ ใครที่น้ำตาลสูงๆก็ต้องรู้วิธีการจัดการก่อน ผมนี่ก่อนก็ สี่ร้อยหกสิบหก กินยาหมอสองเดือนแรก <laughs> มัน มันไม่ลงแต่มันก็ไม่ขึ้นนะ ก็อยู่ สามร้อยหกสิบหก แล้วก็ ผมก็มากินตัวสมุนไพรไทยอาหารเสริมครับ กินเป็นชาร้อนๆนะก่อนอาหารเย็นทุกวันวันละสองแก้ว ก็เดือนครึ่ง ก็จาก สี่ร้อยหกสิบหก เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่า ตอนนี้พอดีมากำลังกินอร่อยช่วงนี้ เดี๋ยวก็จะกดลงให้มันต่ำกว่าร้อย แต่ถ้าถามผม คือตอนนี้ผมก็ใช้ชีวิตได้ปกติแล้วมันไม่มือชาเท้าชา มันไม่ ไม่ง่วงนอนเหมือนแต่ก่อน ก่อนตาพร่า ทำงานที่แรกเข้าใจว่า แต่ก่อนตอนแต่ก่อนไม่รู้ว่าเป็นเบาหวาน ปีที่แล้วไม่รู้ว่าเป็นเบาหวาน ตาพร่าแบบ มองไม่เห็นก็เอาน้ำลูบตาแล้วนั่งทำงานไป เพราะว่าเราทำงานกับหน้าคอม อือฮึ ลำบากไหมพี่กินกับช้อนเหรอ <laughs> ลำบากแต่ก็อร่อยครับ อืม นี่ถ้าต้องไปทำคอนเทนต์ที่กิน กินก๋วยเตี๋ยวคงจะลำบากนะ เส้นมันต้องดีดเข้าตาแน่เลย <laughs> ก็อยากจะลองดู ใครอยากให้ผมกินอะไร ด้วยทัพพีอันนี้บอกนะ เดี๋ยวจะลองดู นะครับ ว่าเป็นทัพพีคู่กายแล้วตรงนี้ ก็สำหรับใคร เอฟ ซี บางท่านก็ถามหาลูกชายไปไหน ให้ลูกชาย กลับไปอยู่ กับตายายเปิดเทอมแล้วนะครับ ที่บุรีรัมย์ อยู่บ้านนอก อร่อย แต่ไอเม็ดเนี่ย <laughs> มันขูดฟัน <laughs> อร่อยเดียว ญี่ปุ่นเขาจะมีวัฒนธรรมการกินนะฮะ ยกถ้วยซดเราก็ถ้วยซด อืม นี่วัฒนธรรมเรา อืม ใครอยากให้ ผมทำคลิปกิน อะไรด้วยทัพพีนี้ก็เมนไว้นะ เดี๋ยวจะลองหามาทำเล่นดูครับ เพราะว่าช่อง นี้สงสัยต่อไปต้องหากินกับทัพพีแล้วคอนเทนต์ <laughs> คอนเทนต์ต้องเป็นทัพพี เพราะหลายคอนเทนต์แล้วโดนแบนเยอะมาก <laughs> วันนี้โดน TikTok แบนไปไปพูดเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจกัญชา เรียบร้อย ช่องนึงโดนบินเลย ไม่ได้เลย ไม่เป็นไรเราคุยแต่เรื่องเบาหวานกับทัพพีพอ หมดแล้วเรียบร้อย ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวไปอาบน้ำสนามต่อก่อน